สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การประเมินผล การปฏิบัติงานครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผู้บริหารสถานศึกษา โดยขอนำเสนอข้อมูลของสถานศึกษา โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม กระบวนการบริหารจัดการ และผลการดำเนินงานที่ผ่านมา พอสังเขปดังนี้
ด้านข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่รวม สิบสี่ ไร่ มีจำนวนอาคารเรียนและอาคารประกอบจำนวน แปด หลัง เขตบริการของโรงเรียนจำนวน สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ ยี่สิบ บ้านเวียงจอมจ้อ หมู่ที่ สิบสี่ บ้านพระเกิด และหมู่ที่ สอง บ้านตั้งข้าว ทั้งนี้ทางโรงเรียนยังมีเขตบริการจากพื้นที่ตำบลต่างๆ ในอำเภอเทิง และจากอำเภอใกล้เคียงที่เดินทางเข้ามาศึกษาเล่าเรียน สถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้โรงเรียนประกอบด้วย ทิศตะวันตกวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์ ทิศตะวันออกวัดพระธาตุจอมใจ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ ทิศเหนือวัดพระเกิดคงคาราม หมู่บ้านตั้งข้าว และทิศใต้วัดพระธาตุจอมจ้อ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหก คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม ยี่สิบเอ็ด คน ข้าราชการครูไปช่วยราชการจำนวน หนึ่ง คน ปัจจุบันมีนางขวัญจิราจำปา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม คำขวัญของโรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม นำสังคม นิยมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมเทคโนโลยี ปรัชญา การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินหมายถึง ความสงบ สุขุมเยือกเย็น หนักแน่น และละเอียดรอบคอบ สีเหลืองหมายถึง สีของความสุข ความเบิกบาน ความมีชีวิตชีวา เอกลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ วินัยดี มีความซื่อสัตย์ วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาได้ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาในด้านความรู้ ทักษะ มุมมอง และค่านิยม เป็นคนดี เก่ง มีความสุข รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ รักความเป็นไทย ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ และบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ยกระดับคุณภาพการศึกษา และการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ และมาตรฐานสอดคล้องกับการจัดการศึกษาในยุคประเทศไทย สี่จุดศูนย์ และโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การขับเคลื่อนและพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนวัดพระเกิดคงคารามทั้งระบบ โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการสู่โรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม พี เค คิว ที Model จากการมีส่วนร่วมของทีมงานคุณภาพ ทั้งชุมชน ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และหน่วยงานทุกภาคส่วน ภาคีเครือข่ายทางการศึกษา เน้นการดำเนินงานที่หลากหลาย มีส่วนร่วม ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ทุกโครงการและกิจกรรม สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สู่การสร้างองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และเกิดประโยชน์แก่นักเรียนอย่างสูงสุด โดยใช้หลักการบริหารคุณภาพ ร่วมกับหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม นำไปสู่การปฏิบัติ ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน เอส พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง S Situation Analysis ร่วมวิเคราะห์สถานการณ์ ขั้นตอนที่ สอง P Plan ร่วมวางแผน ขั้นตอนที่ สาม D Do ร่วมปฏิบัติงานตามแผน ขั้นตอนที่ สี่ C Check ร่วมตรวจสอบประเมินผล ขั้นตอนที่ ห้า A Act ร่วมปรับปรุงดำเนินการ โดยมีกลไกการบริหารแบบมีส่วนร่วม และกลไกการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา มาขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาโรงเรียนสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคารามประกอบด้วย หนึ่ง กลไกการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยระบบ ที เอช ดังนี้ Heart ร่วมใจ หมายถึง ความรู้สึกของสมาชิกที่รักและศรัทธาในงานที่ทำ และเพื่อนๆร่วมทีมที่มีความเคารพ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเกิดความไว้วางใจต่อกัน Head ร่วมคิด หมายถึง การใช้ความคิด ความมีเหตุผล ช่วยกันระดมสมอง กำหนดเป้าหมาย วางแผน แบ่งงาน แบ่งหน้าที่ Hand ร่วมทำ หมายถึง การร่วมมือ ลงมือทำงานเป็นทีม ซึ่งทุกคนมีพันธสัญญาที่จะต้องทำงานทุกคน สอง กลไกการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ในสถานการณ์ผ่านกิจกรรม เอ พี พี A Active Learning เป็นกระบวนการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ หรือการลงมือทำ ซึ่งความรู้ที่เกิดขึ้น เป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์มากกว่าการนั่งฟัง P Professional Learning Community พี แอล ซี การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พัฒนาคุณภาพครูสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม P Performance Agreement เป็นการประเมินผลการทำงานตามข้อตกลง ซึ่งทุกคนมีพันธสัญญาที่จะต้องทำงานเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือคุณภาพผู้เรียน สู่โรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนแห่งความสุข ประกอบด้วย หนึ่ง คุณภาพด้านการบริหารจัดการผู้บริหาร สอง คุณภาพด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม คุณภาพด้านนักเรียน ผลงานดีเด่นที่ผ่านมา ผลจากการบริหารงานโดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการสู่โรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม พี เค คิว ที Model ทำให้เกิดผลสำเร็จและมีความโดดเด่นในกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีระบบการทำงานที่ชัดเจนขึ้น สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนมีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ มีความเป็นสัดส่วน สะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ น่ายน ทุกคนมีส่วนร่วม สอง โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว สาม โรงเรียนได้รับรองผลการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกจากสมสรอบที่สี่ การประเมินเอกสารเชิงประจักษ์ สี่ โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าระดับชาติทุกรายการ ห้า โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบนิเทศดีเด่น ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก โรงเรียนได้รับรางวัลดีมาก กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมืองดี ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ็ด โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมเชียงรายเมืองสะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบบบูรณาการ แปด นางอาทิตยาวงใหญ่ ได้รับรางวัลครูผู้สอนยุวกาชาดดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เก้า นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้แก่ เด็กชายจอมทัพมาลารัตน์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สิบ นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถในการอ่านชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สองคน สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประถมศึกษาตอนต้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม แข่งขันวาดภาพศิลปะเยาวชนขวาศิลปะครั้งที่หนึ่ง สิบสอง คณะครูได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดิน ขั้นพื้นฐานจำนวน แปด ท่าน